ต่อไปก็จะเป็นการสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เราจะทำการเพิ่มหน้าโดยไปที่เมนูแฟ้มนะคะ ทางเลือกเอกสาร คลิกเพิ่มหน้าว่างนะคะ หน้าแรกนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม เราก็พิมพ์ชื่อรูปสามเหลี่ยม แล้วก็คลิกเลขสองนะคะ พิมพ์รูปสี่เหลี่ยม คลิกตกลง สำหรับรูปสี่เหลี่ยมนะคะ จะเริ่มจากรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เช่นเดิมนะคะ การสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือการนำเส้นตรงมาสร้าง แต่ถ้าต้องการสร้างโดยกำหนดขนาด เราจะต้องนำจุดนะคะ มาทำการเลื่อนขนาน โดยใช้มุมเก้า อ่า ศูนย์องศานะคะ ความยาวก็คือแล้วแต่โจทย์จะกำหนดนะคะ ต้องการให้เป็นความยาวเท่าไหร่ก็คลิกตัวเลขเท่านั้นนะคะ เมื่อได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ ห้า เซนติเมตรนะคะ นักเรียนดับเบิลคลิกที่จุดด้านซ้ายแล้วเลือกทั้งหมด ไปที่เมนูการแปลงหมุนนะคะ ด้วยมุม เก้าสิบ องศา ดับเบิลคลิกจุดที่เราต้องการให้หมุนนะคะ ไปเมนูการแปลงหมุนนะคะ เหลือด้านสุดท้ายนักเรียนก็นำเส้นตรงมาลากเชื่อมเลยนะคะ คลิกที่จุดทั้งสี่ตามลำดับนะคะ ห้ามคลิกข้ามลำดับแบบนี้นะคะ พอถ้าคลิกแบบนี้แล้วกด Ctrl P รูปที่ได้ก็จะไม่ไม่เป็นการสร้างพื้นที่ทั้งหมดนะคะ มันจะข้ามนะคะ กด Ctrl Z ย้อนกลับนะคะ แล้วเลือกตามลำดับนะ ไม่ข้ามจุดนะคะ กด Ctrl P สีไม่สวยงามนะคะ เปลี่ยนสี เมื่อได้แล้วนะคะ ก็สร้างชื่อจุดนะคะ แสดงผลนะคะกำหนดชื่อจุดให้เป็นจุด A นะคะ จุดแรก สร้างชื่อจุดเสร็จแล้วก็มาทำการวัดด้านแต่ละด้านนะคะ เวลาวัดความยาวด้านนักเรียนก็วัดเรียงไปนะคะ วัดความยาวด้านเสร็จมาวัดมุมนะคะ เรียงตามลำดับมุม A ไปถึงมุม D เลยนะคะ อาจจะใช้เวลานิดหน่อย แต่ถ้านักเรียนคล่องแล้วก็จะเร็วขึ้นนะ อย่างนี้เราต้องใจเย็นๆนะคะ วัดเสร็จแล้วเหลืออะไรอีกเอ่ย อ่า เหลือเส้นรอบรูปใช่ไหมคะ เส้นรอบรูป แล้วก็พื้นที่ นี่ อ่า เส้นรอบรูปนะคะ ยาวด้านละห้าใช่ไหม ยาวด้านละห้าเอาห้าบวกกันสี่ครั้งได้เท่าไหร่ได้ยี่สิบนะคะ ส่วนพื้นที่ก็คือกว้างคูณยาวนะคะ ยาวด้านละห้าก็คือห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าถูกต้องนะ ต่อไปนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะ ครูก็จะคัดลอกนะคะ กด Ctrl C นะคะ แล้วก็กด Ctrl V วาง ดับเบิลคลิกนะคะ หรือคลิกสองครั้ง เปลี่ยนชื่อนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ถ้านักเรียนไม่ได้กำหนดความยาวนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้ากำหนดความยาวก็ทำเหมือนเดิมค่ะ อย่างเช่น ถ้ากำหนดให้ด้านกว้างนะคะครูให้แนวตั้งเนี่ยเป็นด้านกว้างนะคะ ให้ด้านกว้างนะคะ ยาวสี่เซนติเมตรนะคะ ด้านกว้างยาวสี่เซนติเมตรอ่าด้านกว้างที่เป็นแนวตั้งนะคะกำหนดให้เป็นแนวตั้งนะ ครูก็ให้มันเลื่อนขนานไปเป็นมุมเก้าสิบองศานะคะ เสร็จแล้วครูก็เอาเส้นตรงนะ มาเชื่อม โอ้ไม่ได้ อันนี้ก็กด Ctrl Z นะคะ เอาเส้นตรงมาลากเชื่อมจุดนะคะ เมื่อได้แล้วนักเรียนก็เลือกทั้งหมดนะคะ ไปที่เมนูการแปลงแล้วเลื่อนขนาน เลื่อนขนานครั้งนี้จะเป็นการกำหนดความยาวนะคะ หรือแนวนอนนะ อ่า เนื่องจากสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยกว้างกับยาวไม่เท่ากันอยู่แล้ว ด้านยาวมันต้องยาวกว่าด้านกว้างนะ อ่ะครูให้ด้านยาวนี่ยาวหกเซนติเมตรนะคะ ด้านยาวนี่ต้องไปทางด้านข้างนะ ก็ให้มันเลื่อนขนานไปเป็นมุมศูนย์องศา อ่า นักเรียนต้องดูที่โจทย์ด้วยนะคะว่าในโจทย์กำหนดให้ความยาวนะคะ ความกว้างความยาวเป็นเท่าไหร่นะคะ เมื่อได้แล้วก็ทำเหมือนเดิม คือสร้างพื้นที่ก่อน สร้างพื้นที่เสร็จ สร้างจุด ตั้งชื่อจุดนะคะ อ่า จุดต่อไปก็เป็นจุด E ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ทีนี้เราก็จะมาวัดนะคะ ระยะทางหรือความยาวด้านนั่นเองนะคะ อ่า วัดเป็นคู่กันแล้วกันนะคะ เราจะได้เห็นภาพชัดนะ นี่นะ วัดด้านที่ตรงข้ามกันนะคะ วัดด้านเสร็จแล้ววัดมุมนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ จะมีมุมเป็นมุมฉากทั้งสี่มุมเลยนะคะ แต่เราจะทำการวัดเพื่อพิสูจน์ว่า ทฤษฎีที่เขาพูดไว้นะคะ เป็นจริงหรือไม่ แล้วก็ได้แล้วนะคะ มุม เก้าสิบ องศานะ เมื่อได้ทุกอย่างแล้วนะคะ ก็มาความยาวรอบรูป แล้วก็มาพื้นที่นะคะ นี่ค่ะ กว้างคูณยาว หกคูณสี่ ยี่สิบสี่ นะคะ สี่เหลี่ยมถัดไปนะคะ ก็จะเป็น สี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนาน จะมีลักษณะคล้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แต่ว่าจะมีมุมทั้งสี่เนี่ยไม่เท่ากับ เก้าสิบ องศานะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ถ้าโจทย์กำหนดให้ความยาวนะคะของด้านเป็น หก และ สี่ เซนติเมตรนะคะ เราก็จะสามารถสร้างได้คล้ายๆกับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่มีจุดแตกต่างนะคะ อย่างนี้ให้นักเรียนสร้างจุดขึ้นมา ไปที่เมนูการแปลงเลื่อนขนาน เลื่อนขนานนะคะ สมมติว่าแนวตั้งนะคะ แนวตั้ง ดูให้เป็น เก้าสิบ องศา ความยาว สี่ เซนติเมตรนะคะ ครูเอาวงกลมมาลากไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วครูก็นำเส้นตรงนะคะ มาลากจากจุดกึ่งกลางมาที่เส้นรอบวงค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือตัวที่จะเป็นจุดที่แตกต่างกับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เสร็จแล้วนักเรียนซ่อนจุดและส่วนโค้งนะคะ และเส้นไอ้ตรงนี้นะคะ Control H เลือกทั้งหมดนะคะ ไปที่เมนูการแปลง เลื่อนขนาน เลื่อนขนานไประยะทาง หก เซนติเมตรนะคะ มุม ศูนย์ องศานะคะ นี่ได้แล้วนะ นักเรียนลองเลื่อนจุดดูนะคะ เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ที่มีความยาวตามที่ต้องการทำการวัดเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ เริ่มจากการวัดระยะทาง หรือด้านนั่นเองนะคะ นักเรียน ระยะทางก็คือระยะห่างระหว่างจุดนะคะ หรือความยาวด้านนั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่าความยาวด้านมีขนาดเท่ากันนะคะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามมีขนาดเท่ากันนะคะ แต่ มุมนะคะ มุมจะไม่ใช่ เก้าสิบ องศาแล้วนะ นี่ค่ะ และมุมนะคะที่อยู่ตรงข้ามกันจะมีขนาดเท่ากันนะคะ ครูจะวัดมุม I กับมุม K เปรียบเทียบนะคะ แล้วก็มุม L กับมุม J ลองเลื่อนจุดดูนะคะ เมื่อเลื่อนไปแล้ว มุมที่เป็นมุมตรงข้ามก็ยังมีขนาดเท่าเดิมนะคะ เสร็จแล้วมาวัดความยาวรอบรูป และวัดพื้นที่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ถ้านักเรียนต้องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน จะมีการสร้างคล้ายกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แต่ใช้หลักการสร้างเหมือนรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ สำหรับวิดีโอการสร้างรูปสี่เหลี่ยมก็มีเพียงเท่านี้นะคะ